โอ้โหคนแน่นเลยร้านนี้ครับเขาขายอะไรเนี่ยครับแน่นเลยครับโอ้โห นี่นี่แน่นเลยครับ ไส้ย่างไส้ย่าง แน่นเลยแน่นเลยโอ้โห
อันนี้ของใครคะ
ย่างไม่ทันแล้วครับโอ้โหนี่ดู ย่างไม่ทันนี่แค่สองเตานะครับ สองเตาก็ย่างไม่ทันเลยครับอันนี้งานเจ๊พาชิมนะครับ
แล้วก็มีหมูเอาเป็นเนื้อสิบไม้
เยอะมากครับ นี่ไม้ละสิบบาทนะครับ สิบบาททุกไม้
สั่งไว้แล้วพี่การเดินมาได้ได้ได้ค่ะ
นี่คือหมูหรือเนื้อครับเนี่ย อันนั้นหมูหรือเนื้อครับ
มีหมูมีเนื้อมีไส้
อันนี้ที่ที่กำลังย่างนั่นคืออะไรครับ
เนื้อค่ะ
เนื้ออ๋ออันนี้คือเนื้อย่างนะผู้ชม
เนื้อต้องรอแป๊บนึงค่ะพี่ขอสั่งไว้
เนื้อมีคิวเยอะเลยนะครับอืม นี่เนื้อครับเนื้อ
เท่าไหร่จ๊ะ
ดูน้ำจิ้มก่อนโอ้โหดูสีน้ำจิ้มก่อน ย่างกันสองเตายังไม่ทันนะครับ ดูดิครับถาดว่างถาดว่าง
กี่ไม้คะลูกค้าสิบไม้จ้า
โอ้ ขายดีมากเลยครับ